ยาดีที่ให้ผลเลิศเพื่อการสร้างสันติภาพ อาจารย์อิเคดะ ประธานสมาคมโซคาสากล มอบสารนี้สำหรับการประชุมหัวหน้าภาค ครั้งที่ แปด มุ่งสู่วาระครบ หนึ่งร้อย ปี ของสมาคมโซคาในคริสตศักราช สองพันสามสิบ ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกับการประชุมผู้นำฝ่ายยุวชนครั้งที่สอง ณ หอประชุม คานางาวะ อิเคดะ ของสมาคมโซคา ในเขตจิรุมิ เมืองโยโกฮามะ จังหวัดคานางาวะ เมื่อวันที่ หก มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ที่นี่ จังหวัดคานางาวะ สถานที่ที่ข้าพเจ้ามีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ที่ซึ่งข้าพเจ้าได้เขียนภาพอักษรพู่กันจีนสองภาพคือคำว่าเที่ยงธรรมและต่อสู้ร่วมกัน เมื่อเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทันทีหลังจากที่ลาออกจากตำแหน่งประธานสมาคมโซคาคนที่สาม ข้าพเจ้าแสดงภาพทั้งสองให้ใครดูเป็นคนแรกนะหรือ ก็คือยุวชน ลูกศิษย์วัยเยาว์ผู้เป็นที่รักนั่นเอง พวกเราสวดมนต์ทำวาระด้วยกัน จิตใจของพวกเราอธิษฐานเรื่องเดียวกัน จากนั้นข้าพเจ้ากล่าวว่าในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ ข้าพเจ้าจะสร้างอบรมยุวชน ข้าพเจ้าจะต่อสู้ร่วมกับยุวชน ในยุคสมัยที่สับสนวุ่นวาย พวกเราต้องไว้วางใจอย่างเต็มที่ในพลังของยุวชน ผู้เป็นแชมเปี้ยนแห่งความจริง และความเที่ยงธรรม นั่นคือจิตใจแห่งอาจารย์กับศิษย์โซคา ข้าพเจ้ายังคงจดจำได้ดีถึงยุวชนชายและยุวชนหญิง ผู้กล้าหาญเหล่านั้น ในตาของพวกเขาเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะยกย่องสหายผู้เป็นที่รักในฝ่ายยุวชนจากใจจริง ผู้ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนแห่งความเที่ยงธรรมและการต่อสู้ร่วมกัน ในการประชุมผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ที่เป็นการเชื่อมสมาชิกทั่วโลก และฉลองมหาปณิธานการเผยแผ่ธรรมไพศาล และบรรลุสันติภาพโลก ขอขอบคุณในความบากบั่นภาคเพียรของทุกคน ข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อสมาชิกครอบครัวโซคาทุกท่านด้วย พวกเขาเป็นผู้ที่สวดอธิษฐานเพื่อการเติบโตและชัยชนะของยุวชน ทั้งยังทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อส่งเสริมกำลังใจและให้การสนับสนุนยุวชนเสมอ ในธรรมนิพนธ์ฉบับหนึ่ง พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวถึงเรื่องตะเกียงของหญิงยากไร้ ซึ่งอยู่ในคัมภีร์พุทธศาสนา ตะเกียงจำนวนมากที่กษัตริย์ผู้มีชื่อเสียงและเศรษฐีคนอื่นๆ จุดถวายแด่พระศากยมุนีพุทธะ ขณะประทับอยู่ที่เขตวันวิหารล้วนดับมอดเมื่อถึงวันรุ่งเช้า ทว่ามีเพียงตะเกียงของหญิงยากไร้ผู้ไม่เป็นที่รู้จัก ยังคงลุกโชนเจิดจ้าและไม่ดับ แม้ต้องลมพายุเหมือนกับที่พัดกระหน่ำเขาพระสุเมรุ อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า หนึ่งพันแปดสิบเก้า เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระศากยมุนีพุทธะทรงอธิบายว่า เพราะเธอถวายตะเกียงด้วยความจริงใจ อันบริสุทธิ์ที่สุด และด้วยปณิธานอันสูงส่งซึ่งส่องแสงขับไล่อวิชชาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจำได้ว่า ข่าวพาดหัวที่อยู่ในหน้าแรกของหนังสือพิมพ์เซเคียวฉบับแรก มีข้อความว่าคบเพลิงของจูรุมิลุกโชนเจิดจ้า นี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องอื่นใดนอกจากแสงพร่างพราวของชีวิตสมาชิกผู้บุกเบิก ซึ่งส่องแสงจากจูรุมิที่นี่ในโยโกฮามะ สตรีโซคาผู้อุทิศตนยังคงทำให้คบเพลิงอันทรงเกียรติแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาล โดยเผยแผ่ธรรมะด้วยความเมตตากรุณา ลุกโชนเจิดจ้า จวบจนทุกวันนี้ ด้วยความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน ยิ่งกว่าผู้ใด ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระนิชิเรนไดโชนิน พระพุทธแห่งสมัยธรรมปลาย จะต้องชมเชยพวกเธอว่า คบเพลิงที่พวกเธอถืออยู่นั้น เป็นตะเกียงแห่งบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่อาจทำให้ดับได้ กระทั่งด้วยลมกรรโชกที่แรงที่สุด และพวกท่านผู้สืบทอดยุวชน ซึ่งจะก้าวต่อไปเป็นสีครามเข้มกว่าคราม กำลังถือคบเพลิง แห่งการเผยแผ่ธรรมที่ยิ่งใหญ่ อย่างภาคภูมิใจ อีกทั้งอุทิศตนเพื่อบอกกล่าวธรรมะแก่คนแล้วคนเล่า ด้วยน้ำใสใจจริง นั่นเป็นการปฏิบัติที่เคารพผู้อื่น ดังพระสทาปริพูตโพธิสัตว์เป็นแบบอย่าง เป็นการทำงานที่มอบแสงแห่งความหวังที่ไม่มีวันดับแก่ผู้อื่น ในช่วงเวลาที่วิกฤตนี้ อันเป็นช่วงเวลาที่มีความโอลหม่านและโกลาหลยิ่งขึ้น ความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ความรู้สึกโดดเดี่ยว และความรู้สึกหมดหนทางช่วยเหลือยิ่งหนักหนาสาหัสมาก โดยเฉพาะกับคนหนุ่มสาว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า เสียงที่จริงใจและกล้าหาญของยุวชนโซคาจะช่วยฟื้นฟูชีวิตของผู้คนได้ โดยมอบความเข้มแข็งจากมองโลกในแง่ดี และความอบอุ่นไร้ขีดจำกัดแก่พวกเขา พระนิชิเรนไดโชนินบอกท่านนันโจโทคิมิจิ ลูกศิษย์ยุวชนว่า วิธีเป็นพระพุทธะไม่มีอะไรพิเศษ ก็เหมือนกับการหาไฟให้ผู้ที่สั่นสะท้านท่ามกลางความหนาวเย็น ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งพันแปดสิบหก ในบันทึกคำสอนปากเปล่า พระนิชิเรนไดโชนินสอนว่า ด้วยการสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว พวกเราได้จุดไฟแห่งปัญญาที่ไม่มีสิ่งใดเทียบ ซึ่งทำให้กิเลสเท่ากับโพธิญาณ และเกิดตายเท่ากับนิพพาน อ้างอิงบันทึกคำสอนปากเปล่า หน้า สิบ ถึง สิบเอ็ด เช่นนี้แล้ว เราย่อมเปลี่ยนปัญหาทั้งหมดของยุวชน ทุกเรื่องราวที่เจ็บปวด ซึ่งสังคมกำลังเผชิญ ให้กลายเป็นพลังงานที่จะสร้างคุณค่าใหม่ ดังเช่นฟืนที่เผาไหม้แล้วเกิดความร้อนและแสงสว่าง นอกจากนี้พวกเรายังจะส่องแสงขับไล่ความมืดมนอันเป็นความทุกข์ของเกิดแก่ เจ็บ และตายได้ พร้อมกับเปิดเส้นทางเพื่อทั้งตนเองและผู้อื่น จะแสดงคุณธรรมอันสูงส่งแห่งความเป็นนิรันดร์ ความสุขตัวตน และความบริสุทธิ์ อ้างอิงบันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษ หน้า เก้าสิบ ในธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน ท่านบอกพวกเราว่าในยุคแห่งความขัดแย้ง ซึ่งผู้คนถูกโจมตีด้วยอุปสรรคแห่งพิบัติ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยาดีที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าอัศจรรย์ แห่งสัทธรรมปุณฑริกสูตร หรือนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว จะเยียวยารักษาภัยร้ายแรงทั้งหมดเหล่านี้ได้ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่ง หน้า แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ธรรมอัศจรรย์คือยาดีที่ให้ผลเลิศ ซึ่งนำผู้คนทั้งหลายไปสู่ความสุข และสันติภาพอย่างเท่าเทียม และไม่มีการแบ่งแยก วิสัยทัศน์ของอาจารย์โจเซอิโทดะ อาจารย์ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ในเรื่องที่จะทำให้มนุษยชาติ รวมเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันทั่วโลก ผสานกับความปรารถนาอันลึกซึ้งของท่านที่ว่า จะไม่มีผู้ใดไม่ว่าในประเทศใดที่ถูกผลักให้ตกสู่ห้วงลึกแห่งความทุกข์ ผู้คนทุกแห่งหนเพรียกหาการมีชีวิตที่มีความสุขและสันติภาพ ข้าพเจ้าหวังว่ายิ่งมีความท้าทายมากเพียงใด พวกท่านซึ่งเป็นพลเมืองโลก ยุวชนโซคา จะยิ่งหลอมความปรารถนาและพลังเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นเพียงนั้น ขอให้พวกเราออกไปพบปะสนทนากับผู้คนเพื่อร่วมกันสร้างโลกที่ดีขึ้น และอธิษฐานอย่างพร้อมเพรียง เพื่อนำสันติภาพมาสู่โลก อันเป็นสถานที่ที่พวกเรามาชุมนุมกันในฐานะโพธิสัตว์จากพื้นโลก และทำให้ถ้อยคำในสัทธรรมปุณฑริกสูตรที่กล่าวว่า ดินแดนของพวกเรานี้ยังคงปลอดภัยและสงบสุข สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่ สิบหก หน้า สามร้อยแปดสิบเอ็ด ปรากฏเป็นจริง ขณะที่วันที่ สิบหก มีนาคม วันแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลใกล้เข้ามา ข้าพเจ้าขอมอบภาพอักษรพู่กันจีน สามภาพที่เขียนไว้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ขณะที่เริ่มปีนภูเขาแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับยุวชน ภาพแรกคือผู้สืบทอดที่กล้าหาญแห่งโซคา ภาพที่สองคือในตาที่เปล่งประกายความปิติยินดีของยุวชน และภาพสามคือ บทเพลงซิมโฟนีแห่งความงดงามของชีวิต ผู้สืบทอดแห่งโซคาผู้กล้าหาญ ซึ่งละทิ้งความตื้นเขินและแสวงหาความลึกซึ้ง อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งหน้า สี่ร้อยสอง สหายรักของข้าพเจ้า ผู้มีดวงตาเปล่งประกายด้วยความปิติยินดีของยุวชน โปรดรวมใจกันเป็นหนึ่ง กับเพื่อนสมาชิกผู้มีจิตใจเดียวกัน และยอดเยี่ยมใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ และเขตการปกครองในการแผ่ขยายการร่ายรำอันทรงพลังแห่งการปฏิวัติมนุษย์ ข้าพเจ้าหวังว่าพวกท่านจะทำงานร่วมกันเพื่อทำให้บทเพลงซิมโฟนีที่สงบสุขแห่งความงดงามของชีวิต ดังกึกก้องในหัวใจของครอบครัวมนุษยชาติทั่วโลก แปลจากหนังสือพิมพ์เซเคียวฉบับวันที่ เจ็ด มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง